สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีข่าวด่วนข่าวล่าจะมาเล่าให้ฟัง เมื่อเช้านั่งดูทีวี เฮ้ยเป็นข่าวนี้ต้องหยิบยกเอามาพูดเพราะว่าอะไร มันอันตรายมากนะ เพราะว่าบางทีเราคิดว่าในประเทศเราทำได้ แต่ในญี่ปุ่นมันทำไม่ได้ไง อย่างน้อยการที่จะมาใช้ชีวิตในญี่ปุ่นคุณต้องรู้กฎหมายกฎกติกาหรือข้อห้ามอะไรของเขา ถ้าเขาเห็นว่ามีป้ายห้าม คุณอย่าไปฝืนทำเด้อวันดีคืนดี คุณอาจจะโชคร้ายแบบนี้ก็ได้ อย่างข่าวนี้นะคะ พบคนต่างชาติไปแอบตกกุ้งมังกรของญี่ปุ่น อย่างนี้โอ้โห แล้วเจ้าหน้าที่หรือว่าตำรวจของญี่ปุ่นนี้เวลาจับนี่เขามีหลักฐานมัดตัวนะคาหนังคาเขาคุณหนีไม่ได้ อย่างเคสนี้คือเขาจะค่อยๆนะ <laughs> ไปแอบตั้งกล้อง บันทึกภาพ บันทึกหลักฐาน ตั้งแต่แรกๆที่คุณตก แล้วก็คุณจับกุ้งมังกรใส่ลงไปในกระเป๋า แล้วก็รอจนกว่าคุณจะได้แบบว่าจำนวนตามที่ต้องการ แล้วเขาก็จะไปทักทาย ไปถามว่าคุณมาทำอะไร <laughs> คุณมาตกกุ้งหรือเปล่า คุณมีใบอนุญาตตกไหม ถ้าคุณไม่มี แล้วจะไปบอกเขาว่าเฮ้ยตอนอยู่ประเทศฉันนะฉันทำได้ มาอยู่นี่ฉันก็ต้องทำได้สิ เจ้าหน้าที่สวนไปทันที ที่นี่ญี่ปุ่นนะ โอ้โห แล้วเขาก็พูดไม่ได้อะไรมากมายนอกจากคำว่าขอโทษ แต่ขอโทษอย่างเดียวไม่พอแน่ๆนะคะ โดนค่าปรับบานตะไทแน่นอน อย่างน้อยๆคือค่าปรับประมาณล้านเยนนะคะ ไปตกกุ้งตก ตกหอยเม่นอะไรอย่างนี้ ถ้าโดนจับได้ขึ้นมานี่ว้ายเรื่องใหญ่นะคะ อย่าหาทำเด้อ บอกตรงๆว่าอย่าหาทำ ในข่าวที่โดนจับตอนแรกลุ้นมากเลยนะ กลัวว่าจะเป็นคนไทย <laughs> แต่พอผลออกมาแล้วคือเป็นคนเวียดนามก็เลยโล่งใจไป เพราะก่อนหน้านี้ไม่ใช่อะไรเคยเห็นว่ามีคนไทยนะคะ ไปถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอโพสต์ลงโอ้โหเต็มไปหมด แล้วก็คนไทยก็มีการไปเตือนกันว่าแบบนี้ทำไม่ได้นะ แล้วเขาก็แบบไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่โดนจับหรือเปล่า หรือว่าเขาไหวตัวทันเขาเลิกไปแล้ว อันนี้คือถ้าเลิกไปแล้วคือโชคดีมากๆนะ ไม่งั้นโอ้โหซวยแน่ๆ โดนเหมือนคนเวียดนามสามคนนี้เข้าไปก็ใช้ชีวิตลำบากแหละตอนนี้ทำผิดกฎหมายเขาอะนะ คือในข่าวเนี้ยเขาจับไปทั้งหมดได้ห้าสิบสี่ตัว แล้วมีคนหนึ่งตกไปทั้งหมดยี่สิบเก้าตัว ถ้าเอาไปขายเขาบอกว่าประมาณได้ประมาณเจ็ดหมื่นเยนเลยนะ ดังนั้นศึกษากฎศึกษาระเบียบไว้ดีๆเด้อ วันดีคืนดีถ้าเราโชคร้ายขึ้นมาซวยมากๆเลยนะคะทุกคน วันนี้ขอจบการรายงาน สวัสดีจ้า